เรื่องเล่า นิทานต้องมนต์
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อโอลิเวอร์ บ่ายวันหนึ่งในยามฝนตก ขณะที่เขากำลังสำรวจห้องใต้หลังคาบ้านคุณยาย เขาบังเอิญไปเจอหนังสือเก่าๆ ฝุ่นจับเต็มไปหมด ปกหนังสือมีตัวอักษรสีทองระยิบระยับ เขียนว่า นิทานต้องมนต์ โอลิเวอร์เปิดหนังสือออกอย่างสนใจ และด้วยความประหลาดใจ แสงสว่างจ้าก็โอบล้อมเขาไว้ ทันใดนั้น เขาก็พบว่าตัวเองยืนอยู่ในป่าอันมีชีวิตชีวา เต็มไปด้วยสัตว์พูดได้และดอกไม้ระยิบระยับ ต้นไม้กระซิบความลับ อากาศอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของการผจญภัย โอลิเวอร์รู้ตัวว่าเขาได้หลงเข้าไปในโลกมหัศจรรย์ของเทพนิยายที่เขาเพิ่งเปิดอ่านไป แม้จะตื่นเต้นแต่ก็กังวล เขาสูดหายใจเข้าลึกๆ และก้าวเข้าสู่ดินแดนอันน่าหลงใหล พร้อมที่จะค้นพบสิ่งที่รอคอยเขาอยู่ ขณะที่โอลิเวอร์เดินลึกเข้าไปในป่า เขาได้พบกับนกฮูกเฒ่าผู้ชาญฉลาดนามเอลดริน เอลดรินอธิบายว่า อาณาจักรกำลังตกอยู่ในอันตราย มงกุฎของราชินีนางฟ้าถูกขโมยไปโดยกอบลินจอมซนชื่อกริสเซล หากไม่มีมงกุฎ เวทมนต์ของแผ่นดินก็เลือนหายไป โอลิเวอร์มุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือ จึงตกลงที่จะออกเดินทางเพื่อนำมงกุฎกลับคืนมา โดยมีเอลดรินเป็นผู้นำทาง พวกเขาเดินทางผ่านลำธารระยิบระยับ และข้ามสะพานสายรุ้ง เผชิญกับความท้าทายต่างๆ เช่น การข้ามสะพานที่โยกเยกซึ่งมีทรอลขี้โมโหเฝ้าอยู่ ระหว่างทาง โอลิเวอร์ค้นพบความกล้าหาญและความเฉลียวฉลาดของเขา ไขปริศนาและผูกมิตรกับสิ่งมีชีวิตวิเศษที่เสนอตัวช่วยเหลือ ขณะที่พวกเขาเข้าใกล้ถ้ำของกริสเซล โอลิเวอร์รู้สึกทั้งตื่นเต้นและหวาดกลัว เมื่อรู้ว่าชะตากรรมของอาณาจักรขึ้นอยู่กับเขา ในที่สุด โอลิเวอร์และเอลดรินก็มาถึงถ้ำของกอบลิน ซึ่งพวกเขาพบว่ากริสเซลกำลังเล่นกับมงกุฎ แทนที่จะเผชิญหน้ากับเขาด้วยความโกรธ โอลิเวอร์กลับนึกถึงมิตรภาพที่เขาได้สร้างขึ้นระหว่างทาง เขาเข้าหากริสเซลและเสนอข้อตกลงว่า หากกริสเซลคืนมงกุฎ พวกเขาจะแบ่งปันเรื่องราวและเสียงหัวเราะร่วมกันได้ ด้วยความประหลาดใจในความใจดีของโอลิเวอร์ กริซเซลลังเล แต่ในที่สุดก็ตกลง เมื่อมงกุฎถูกคืน อาณาจักรก็ระเบิดออกมาด้วยความปิติยินดี และเวทมนต์ของแผ่นดินก็กลับคืนมา ราชินีนางฟ้าปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับขอบคุณโอลิเวอร์สำหรับความกล้าหาญและความเมตตาของเขา เธอมอบพรให้เขาเป็นรางวัล โอลิเวอร์ปรารถนาจะกลับบ้าน แต่เขากลับสัญญาว่าจะกลับมาเยี่ยมเยียนอีก โอลิเวอร์พยักหน้า ใช้อำนาจของมงกุฎในการเปิดทางกลับบ้าน และเล่าถึงประสบการณ์อันน่าอัศจรรย์ในการช่วยอาณาจักร เขากลับมาที่ห้องใต้หลังคาบ้านคุณยายของเขา หนังสือเวทมนต์ยังเปิดอยู่ข้างๆเขา พร้อมสำหรับการผจญภัยครั้งต่อไป